โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่นั่นแล้วคนกันด้วยนะผมก็จะเข้าสู่ ลิก Traffic เช่นเคยนะครับผม ก็อยู่กับผมการเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะมีการเล่าเรื่อง หนึ่ง นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ว่าทำไมผมเนี่ยถึงเข้า Traffic มาได้ ทำไมถึงสนิทกับคน Traffic จังเลยหรือไงเนี่ยคือเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่านะครับผมก็ เดี๋ยวพอเล่าเสร็จผมก็จะมาโปรโมทตามตระกูลนะผมว่าต้องยังไงบ้างถึงจะเข้าได้หรืออะไรได้เดี๋ยวผมจะโปรโมทให้นะครับ ก็ ทำไมถึงเข้า Traffic ได้คือหนึ่งเลยคือผมเนี่ย คือมันจะมีตอนช่วงที่ผมอยู่แก๊งตอนนั้นคือตอนนั้นนะมันจะเป็นตอนช่วงที่ผมเนี่ยทำ คอนเทนต์ตีกับหนูท่อตอนนั้นแบบ หมาป่ากับหนูท่อว่า story หมาป่าหนูท่อผมจะหาอะไรทำในช่อง และทีเนี้ยคือตอนนั้นแบบเราก็สงบตีตอนนั้นน่าจะเป็นวันที่2แล้วก็คือตีตอนนั้น airdrop มาใหม่ๆแล้วทีเนี้ย เล่าไหนเหรอวะก็ตอนช่วงที่airdrop ใช่ไหมตอนนั้นผมก็ได้แก่วอล์ก ตอนนั้นแก่ คือก็แบบเอ้ยวอล์กพาไปเล่นเกมวาโลอะไรพวกนี้ไม่หน่อยไอ้วอล์กเกอร์ที่เป็นน้องตระกูลผมนะ แล้วทีเนี้ย ผมก็ ใช้คำว่า ตอนนั้นก็ไปเข้าที่กับตอนนั้นมีซีนอนอยู่ นะมีบีวอล์กอยู่ก็เล่นกันไปเปื่อยก็แบบเล่นกันสนุกขำๆแล้วจน วันนั้นแบบเป็นวันที่ตระกูลแบบครอบครัว อันโดแลนหรืออะไรอะไรอะไรน่ะ คือเขาลงสูตรในประเทศ Topfight แล้วทีเนี้ยคือผมก็แบบอิจฉาเขาว่าอยากมีตระกูลบ้างไอ้เกิลเข้าตระกูลแต่อยากมีตระกูลบ้าง ก็เลยแบบ เข้า Traffic ก็เลยแบบขอไอ้ซีนอนเพราะว่าเราสนิทกับพวกซีนอนนะ ไอ้พี่ขอเข้าได้ไหมแบบตระกูลเพราะว่าไอ้วอลมันก็แบบสนิทกับผมนะ แบบอยากคุยกับผมอะไรมาเนี้ยก็แบบเอ้ยเข้า Traffic ได้ไหมวะ แบบได้พี่ได้พี่ได้สิพี่ ก็เลยตอนนั้นเข้าตระกูล Traffic มา วันแรกเลย มี story ให้หายกันอีกแล้ว ตีกับไอ้พวกตีกับ ไอ้อะไรวะ ตีกับหมอรถหมอลินินหมอโนนินอะหรือว่าไอ้ซาตินอะเครื่องนอนซาตินอะนั่นแหละ ก็มันมีคลิปอยู่สามารถดูคลิปมันได้นะว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นคือตอนนั้นแบบ ในก็ คือมันแบบมันแบบเสียงมันปั่นประสาทอะคือแบบตอนนั้นคือผมไม่พอใจก็เลยแบบไปไล่ตีมันแบบเฮ้ยเฮียมึงพูดอะไรมากมายมันก็คุยกันแบบสนุกสนานก็ อารมณ์แบบพูดสนุกสนานกันอะ ก็แบบ จนสักพักเนี่ยผมก็เลยบอกเฮ้ยเชี่ยมันแบบเริ่มเนี่ยนะมันเริ่มแบบแซมหน้ามากขึ้นแล้วการเช็คชื่ออะไรมาเนี่ยผมก็เลยแบบถ้ามันเช็คชื่ออะ ปั่นมันประสาท ก็ปั่นประสาทมันนะแบบไอ้เชี่ยโอ้ชื่อยืนกลางเทศดีไอ้นู่นอย่างนั้นแล้วทีเนี้ย ผมก็เลยแบบเอ้ยเอาตระกูลมาตีกับไอ้หมอในนี่ก็ไล่ตีไล่ตีจนแบบจูรถทิ้งอ่ะ ก็มันมีคลิปอยู่สามารถดูคลิปกันได้ครับ แล้วทีเนี้ยคือ มันมีตอนช่วงหนึ่งพอไล่ตีไล่ตีมาไล่ตีปั๊บจนสักพัก คือไอ คือตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงแบบช่วงสุดท้าย ตอนนั้นแบบก็เรียกไอซาตินมา กูขอมึงประมาณ20 ล้าน เรียก story กับมันอะ เพชรประมาณ500มันไม่เอาก็เลยตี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  วันตอนนั้นมันก็นึกว่ามันอาจจะเป็นคอนเทนต์แต่ว่าไอ้ลูคัสน้องชายสุดที่รักหรือว่าลูกกู <laughs> ลูกกูนะ มันขับแน่นอนเลย ก็นั่นแหละมันบอกมันไปจิ้มไอ้นั่นน่ะน้องสาวของไอ้ซาตินน่ะก็เลยแบบ อารมณ์แบบมันโกรธมันก็แบบเอ้ยมันไม่เล่นด้วยก็เลยไปประชุมในนั่นน่ะไอ้เหี้ยเกือบจะได้ ตอนนั้นใช้ว่าถ้ามันไม่พอใจนะอาร์โดแลนด์อาจจะได้ตีกับทราฟิกก็เป็นได้ ใช้คำนั้นอย่างนั้นนะอยากเห็นปะ อาร์โดแลนด์ตีกับทราฟิกอะ แต่ว่าคงตีไม่ได้หรอกที่มันเป็นครอบครัวมันจะตีกันได้ยังไงวะ แต่กูก็อยากเห็นนะอาร์โดแลนด์ตีกับทราฟิกแต่ว่าคนเราแบบเสียเปรียบตรงที่คนเราน้อยกว่าคนเขาเยอะกว่า นั่นแหละ ก็ ถ้าตอนนั้นมันไม่พอใจหรือแบบจึนไม่พอใจอะไรไปเนี่ยอาจได้เห็นคอนเทนต์แบบ อาร์โนแลนด์ตีกับทราฟิกก็เป็นได้นะเว้ย ไอ้เหี้ยแบบสองตระกูลแบบที่อยู่ในแก๊งแบบมาตีกันอะ อาจจะเป็นได้แหละ ก็ หลังจากที่เจ๊จุนไป roleplay เพราะว่าตอนนั้นเรา ก็รู้ว่าไป roleplay ผมก็มา เข้าตระกูลแบบอยู่แต่ประตูจริงจังอยู่กับประเทศนี้จริงจังอยู่กับตระกูลจริงจังแล้วคือ ผมก็ตอนนี้สูตรก็ลงแล้วและทีนี้คือผมก็มีหน้าที่เป็นผู้นำ สั่ง แบบตอนซีนนั้นไม่อยู่ผมก็หน้าที่ผมก็เป็นบอสคนหนึ่งหรือว่ามี3บอสเลยคือ อีก1บอสแล้วผมเป็นบอสคนที่3ใช่ว่าเป็นเหมือนบอสคนที่3เลยนะ คอยเช็คชื่อคอยนู่นคอยนี่คอยนั่นคอยรับคนคอยอะไรแบบนี้เหมือนผมเป็นบอสครับแต่มันไม่ใช่หรอกแต่ ทรงผมไม่คล้ายเป็นผู้นำ ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเนี่ยอยู่กับตระกูล Traffic ว่าเอ้ยผมเข้ามาได้ไง กับตระกูล Traffic นะครับผม ก็โอเคผมเล่าเสร็จแล้วนะ ก็มาโปรโมทนี่กันตระกูล Traffic ก็ใครอยากเข้าตระกูล Traffic ครับผม ก็เข้าได้ตอนนี้กำลังรับคนรับอายุ15ขึ้นไปครับผมหรือว่าคนรู้จักก็ได้ครับผม ก็เรื่องกฎเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งไปใน DM หรือ DC ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมสำหรับใครที่สนใจและไม่กดบอกเลยนะ ก็สำหรับนี้ตอนนี้ก่อนผมไว้เจอกันคลิปหน้าเรื่องเล่าจะเป็นคลิปอะไรก็รอตามติดตามชมกันได้ ก็สำหรับนี้ตอนนี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายผมไปแล้วทุกคน